ถ้าเราไม่รอบรู้เรื่องขันธ์ห้าไม่รอบรู้เรื่องการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยเราจะวางมันได้ยังไงเนี่ย ให้เรามารอบรู้ตรงนี้ก่อนขันธ์ห้ามันทำงานกันยังไง เพื่อจะปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าตรงนี้ ที่เรามาเรียนรู้ตรงนี้ก็คือนี่แหละคือที่มาของ คำว่าสมถะวิปัสสนาก็คืออริมักมีองค์แปดเพื่อจะมาดับเหตุของการเกิด ขันธ์ห้ามันทำหน้าที่ทำให้เราเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยบท วิญญาณฐิติที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ ภิกษุหลายสิ่งที่ได้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างอะไรบ้าง คือพืชที่เกิดจากเหง้าหรือราก พืชจากต้นพืชจากตาหรือผลพืชจากยอดพืชจากเมล็ดเนี่ย พืชจากรากจากต้นจากตาจากยอดจากเมล็ดเนี่ย ภิกษุหลายถ้าสิ่งที่จะเป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันบุคคลเก็บไว้ได้ดีแต่ดินและน้ำไม่มี สิ่งที่เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้จะพึงเจริญงอกงามไปบูรณ์ได้หรือไม่ได้พระเจ้าข้า พืชที่เกิดจาก รากจากต้นจากตาจากยอดจากเมล็ดนี่ยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่เสีย เชื้องอกยังมีอยู่อันบุคคลเก็บไว้ได้ดีแต่ว่าดินก็ไม่มีน้ำก็ไม่มี เอาไปเกิดเอาไปปลูก ก็ไม่เกิดใช่ไหมเพราะไม่มีดินไม่มีน้ำ แต่ถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ที่ยังไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่และอันบุคคลเก็บไว้ได้ดี ทั้งดินและน้ำก็มีด้วย ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้น จะพึงเจริญงอกงามไปบูรณ์ได้ไหมได้พระเจ้าข้า ส่วนของพืช ห้าอย่างยังไม่เน่าไม่เสีย ดินก็มีน้ำก็มีถ้าเอาไปปลูกเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้ไหมสาวบทได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายวิญญาณฐิติสี่อย่างก็คือ รูป เวทนา สัญญาสังขาร เพิ่งเห็นว่าเหมือนกับดิน ดินก็คืออะไรพระองค์จะว่าห้าอย่างก็คือ ขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้ามีอะไรรูปเวทนา สัญญาสังขาร ห้าอย่างก็คือวิญญาณ แต่พระองค์ดึงวิญญาณออก พูดสี่อย่างรูปเวทนาสัญญาสังขารเพิ่งเห็นว่า เหมือนกับดิน ภิกษุทั้งหลายนันทิราคะก็คือความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลิน เพิ่งเห็นว่าเหมือนกับน้ำ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัย เพิ่งเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้น วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช วิญญาณฐิติสี่อย่างก็คือรูป เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยพวกว่าเปรียบเหมือนกับดิน ความเพลินนันทิราคะก็คือเปรียบเหมือนน้ำ เม็ดพืชไม่เน่าไม่เสียดินมี และมีน้ำรด เพื่อเจริญงอกงามได้ไหม สาวกตอบว่าได้ พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งก็ถือรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณซึ่งก็ถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งก็ถือสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งก็ถือสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไป การจุติจุติก็คือตายอุบัติก็คือเกิด ความเจริญความงอกงามความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูปจากเวทนา จากสัญญาจากสังขารดังนี้นั้นนี่ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย ขันธ์ห้ามันทำงานกันไงผมบอกว่าวิญญาณเนี่ยจิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็นผู้เป็นตัวเข้าไปตั้งอาศัยอยู่ในรูปบ้าง ในเวทนาบ้างในสัญญาบ้างในสังขารบ้างเนี่ย เราอยากพิสูจน์ตรงนี้ใช่ไหมอยากพิสูจน์ว่าวิญญาณเนี่ย จะเวียนอยู่แค่สี่ธรรมธาตุนี้ก็ทำไงผมว่า ให้เอานั่งเนี่ยเอาใจมารู้ลม เอาใจมารู้ลมเข้าลมออกเนี่ย ผู้รู้ลมเข้าลมออกนี่ก็คือ วิญญาณขันธ์ ลมก็คืออะไรคือส่วนหนึ่งของกายเนี่ย ลมคือรูปรูปคือลมลมคือกายกายคือลมลมคือรูป ในขณะที่เรานั่งรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยมีธรรมชาติอยู่สองอย่างก็คือมีวิญญาณกับรูปอยู่ด้วยกัน แล้ววิญญาณที่มันรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยมันอยู่ได้ตลอดไหม ไม่ตลอดใช่ไหม ไม่ตลอดก็หลุดไปคิด ไปคิดแล้วก็ไปคิดต่อไป คิดไปเพลินๆก็เกิดอะไรเกิดเวทนาเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมา ความคิดก็แบ่งออกเป็นสองอย่างคิดในอดีตคิดในอนาคต คิดในอดีตก็คือ สัญญา ปรุงแต่งเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเรื่องในอนาคตก็เป็นสังขาร มีความคิด เกิดขึ้นเราไม่ละความคิดปล่อยให้มันคิดต่อสิ่งที่ตามมาก็คือ สุขทุกข์ก็คือเวทนา เรามีสติ ละความคิดตัวนั้นกลับมา อยู่ที่ลมรูปก็เกิด เราเพ่งพิสูจน์ดูได้ว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมันจริงไหม อยากรู้ว่าวิญญาณเนี่ยไม่เลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ก็ทำไงเอาใจมารู้กับลมเข้าลมออกเลย พระบอกว่าโสดาบันเนี่ยจะรู้ว่าวิญญาณไม่เลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ ใครรู้ว่าวิญญาณเวียนอยู่ตรงนี้พระบอกเป็นอาสาธารญาณ ญาณที่ไม่มีในบุคคลทั่วไปเป็นองค์ความรู้ของโสดาบัน ใครอยากเพ่งพิสูจน์ว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยที่พูดมาไหนจริงไหมเนี่ยมาเพ่งพิสูจน์ได้วิธีง่ายๆแบบนี้ อยากรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานกันยังไงก็คือบอกว่าวิญญาณเนี่ยไปตั้งอยู่ในรูปบ้าง ในเวทนาบ้าง ในสัญญาบ้างในสังขารบ้าง เนี่ยให้มาเรามารอบรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานกันอย่างนี้วิญญาณเนี่ยเป็นตัวไปสู่อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ สี่อย่างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารในสี่อย่างนี้เรียกว่า วิญญาณฐิติ เรียกว่าภพ เรียกว่ากรรมเรียกว่าอารมณ์เนี่ย ให้จำไว้ดีๆสี่คำนี้ก็คือตัวสี่คำนี้ วิญญาณฐิติที่ตั้งของวิญญาณ คำว่ากรรมก็คือ ที่ตั้งของวิญญาณคำว่าภพก็คือที่ตั้งของวิญญาณ คำว่าอารมณ์ก็คืออารมณ์เพื่อการรับรู้ของวิญญาณในวิญญาณก็เวียนรู้อยู่ในสี่อย่างแค่นี้ ขันธ์ห้ามันทำงานกันแบบนี้ ถ้าเราไม่รอบรู้ตรงนี้เราจะไปดับมันยังไงเนี่ยก็ต้องมารอบรู้ว่าขันธ์ห้ามันทำงานกันยังไง
ครับ
พวกว่าวิธีจะดับก็คือทำไงเอาวิญญาณมาตั้งไว้ในที่ที่เดียวใช่ไหม
ครับ
เอาวิญญาณมาตั้งไว้ในรูปนี่นะ สี่อย่างเนี่ยเป็นภพเนี่ยนะแต่ว่าภพที่เหมาะสมที่จะพาให้เราหลุดพ้นก็คือเอามาตั้งไว้ในรูป
รูป
จะ นามธรรมสามตัวนี่ก็คือเวทนาสัญญาสังขารนี่ อย่าแบบตั้งอยู่ตรงนี้ วันหนึ่งถ้าเราใจอยู่กับกายก็คืออยู่กับลมเนี่ย วันหนึ่งกายแตกทำลายเนี่ยพระเจ้าจิตก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยวิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัย
ครับ
ก็จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้
ครับ
แต่ถ้าเราไปอยู่กับความคิดเนี่ย วิญญาณไปตั้งอยู่ในนามธรรมเนี่ยมันจะสามารถปรุงเป็นรูปใหม่ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะได้การเกิดใหม่ วิธีที่เราจะวางขันธ์ห้าเนี่ยก็คือทำง่ายๆอย่างนี้นี่ก็คือเนี่ย หลักของสมถะวิปัสสนาก็คือเรามาทำความเข้าใจว่าขันธ์ห้ามันทำงานกันวิธีที่จะจัดการกับขันธ์ห้าทำยังไงพวกเธอจง กระทำการจบการเล่นให้ถูกวิธีจงทำให้แหลกดานโดยถูกวิธี จงปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหาเถิด คำว่าจิตที่เรามันเคลื่อนออกไปคิดเนี่ยเรานั่งรู้ลมเข้าลมออกแล้วมันก็เคลื่อนไปคิดบ้างเนี่ยไปคิดไปรู้สึกสุขทุกข์บ้างเนี่ยพวกหมดนี้คือ ภวะตัณหา ตัณหาในการสร้างภพ จิตเราเนี่ยไปสร้างการเกิดใหม่อยู่ตลอดแม้แต่ว่าร่างกายยังไม่ตายเนี่ยมันก็ยังไปสร้างการเกิดใหม่อยู่ตลอด แต่ถ้าวินาทีนั้นร่างกายเราตายไปเนี่ยเราคิดอะไรเนี่ยพระเจ้าสัตว์ก็จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น เป็นส่วนแห่งบุญก็ดีเป็นส่วนแห่งอบุญก็ดี คิดตรงไหน อัตภาพเราก็เป็นไปตามความคิดตรงนั้น ขณะที่เราตายเราคิดในส่วนที่เป็นกุศลอัตภาพต่อไปก็คือ สุคติมนุษย์เทวดา แต่ถ้าคิดในส่วนที่เป็นอกุศลก็ลงข้างล่างนรกได้จากวิสัย ถ้าเรามาศึกษารอบรู้ตรงนี้เราจะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเกิดใหม่นะมันมีแน่นอนเนี่ยเรามาศึกษาให้รู้ว่าการเกิดนะมันเกิดมาจากอะไร วิญญาณนามรูปนะมันทำงานกันยังไง จึงเป็นที่มาที่เราให้มาคุยกันเรื่องสมถะวิปัสสนา